You see all those stars up there? That's where we'll live once we escape this world.
There's so many. Which one?
Whichever one you want, kiddo.
How will we get all the way up there, Pa?
By following my plan, little friend.
What are you planning?
I am here to get you all to safety. It is the sole purpose of my existence.
Lucky that Pa found you then. Sure is nice with someone looking out for us.
Quite.
How will you help us then?
Allow me to explain. Long ago, a great hoard of ancient technology was buried here. Technology that has the power to do what you need. Buried deep, deep below the earth. But as you see, I quite lack the ability to dig it up.
Pa and I are really good at digging up things.
Yes, you bots are excellent for manual labor. But do not think it will be an easy journey, my eager friend. We have to go further down than you would ever think possible. And only once we reach the very bottom of the world, we will find your way to the stars.
Well, if it won't be easy, then I'll need the best second in command to make sure we get there.
Who's that?
You, of course.
Wow. Does that mean I'm gonna be a hero like you?
Heroes give people hope, yeah? You've always given me that, kiddo. Must mean you've always been one.
<laughs> Look, Pa, I see it! I see it! The mine shaft!
All right, folks, time to get to work.
อ่าโอเคก็จบ cutscene ไปละ
We'll have to stay focused in order to get to the old tech and escape this rock.
เออ เดี๋ยวผมขอพูดก่อนก็ตอนนี้อยู่ในเกม Steam World Punk ชื่อถูกปะก็เป็นเกมแนวสร้างเมืองเนาะแต่ว่ามันเป็นแบบเป็นหุ่นยนต์อ่ะนี่ก็ผมเคยลองเล่นใน demo มาแล้วก็ดูสนุกดีแล้วมันบังเอิญมีเกมเกมเต็มมาแล้วก็เอามาโหลดเล่นดูไหนอ่าแปลไม่ค่อยเก่ง
You hear that?
แปลยากเหลือเกิน
Something is making a noise.
Probably just some old hinges on the mineshaft elevator that are creaking. We'll get working in no time.
เอ๋ อ่า ไมชาร์ปเอเวเตอร์เหมือนจะพังเนาะ เราจะไปทำงานนั่นไม่มีเวลา in no time in no time คืออะไรเนี่ย
You'd better.
ช่างมัน เถอะ
I'll be ruined if this doesn't work out. You hear? Ruined!
We'll need to get this city up and running first and foremost, though.
Squeeze the area for resources and the people for...
That's mighty harsh, ma'am.
Just get it done.
อ่า ผมไม่ค่อยแน่ใจกับเนื้อเรื่องเลย อ๋อนี่คือ stop โอเค อันนี้ stop อยู่โอ้ย ขยับยากว่ะโอ้ย โอ้ย มันขยับลงไปได้โอ้ย มัน มันอึดอัดมากเลยอ่ะ มัน มันลงไปมากกว่านี้ไม่ได้ อึดอัดอ่ะ โอเคเนาะ ก็เขาบอกว่าเรา อ่า ไอ้ที่เนี่ยถูกทิ้งร้างก็ต้องซ่อมมันก่อนเนาะ ก็ repair ไม่มีคน โอเค ก็ต้องมีคนงานก่อน ทางรถไฟอยู่ตรงนี้ อะไรเป็นอะไรอ่ะ อันนี้พื้นที่เราไปไม่ได้เนาะ ยังไม่ปลดล็อก อ่า เอ้ย map มันค่อนข้างเปลี่ยนไป น่าจะเป็นเกี่ยวกับ seed ด้วยแหละ แต่ว่าไม่ชาร์ปอยู่ไหนอะ แป๊บนะ โอเค เนื้อเรื่องของเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่ ก็เหมือนว่าเราจะ เราจะทำตามหุ่นตัวหนึ่งเนาะที่เก็บมา ซึ่งหุ่นตัวนั้นตาสีม่วง ไม่ค่อยน่าไว้ใจ เหมือนบอกให้เราขุดลงไปใต้โลกเนาะ เพื่อไปหาเหมือนวิทยาการเก่าๆอ่ะ ซึ่งผมไม่ค่อยไว้ใจไอ้ตัวนั้นเท่าไหร่ ดูจากสภาพตัวมันแล้ว เหมือนจะเป็นตัวร้ายยังไงก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวได้เวลาสร้างเนาะ ตอนแรกเราต้องการคนงาน ใช่ ดังนั้นผมสร้างทางไหนดี อ่า อืม อ่า ผมฟังทางนี้กัน ทางนู้น ทางเนี้ย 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 ก็สร้างทางถนนมาก่อนเนาะ แหม แล้วก็ลากไอ้นี่ผ่านมา แล้วก็สร้างที่คนอยู่ มันติดถนนเลยเนาะ โอเค อ่า ไว้เนี่ยกัน สัก มันได้กี่คนอะ กี่คน เอ๊ะ อ่า อ่า มันเราไม่มีคนงาน เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นร้านค้าเนาะ ร้านค้าเราต้องมาใส่ไว้ด้วยเพื่อ อ่า เรียกไงดี ก็ความสุขแหละ ค่าความสุขของไอ้ตัวพวกนั้นอะไม่มีอะไรหรอก โอเค แล้วกด P ต่อ คนงานมาแล้วปะ มาอย่างอะ มาดิ อ๋อ คนงานกำลังเพิ่มเนาะ อ่า ที่นี่มีคนงานกี่คนอะเรามีสิบสองเหรอ ทำไมมันใช้ร้อยยี่สิบวะ มันใช้เยอะจังอะ อ่า คนงานมาแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมหลอนๆอยู่ กำลังเรียนรู้เกม เราต้องสร้างกี่อัน อ๋อ มันได้สร้างหก โอเค โอเคครับ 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 อ่า ผมต้องสร้างบ้านตรงนี้ วางไว้ก่อน แล้วก็สร้างถนน ล้อมไป โอเค อันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้สร้างหกอันเสร็จแล้ว quest ต่อไปครับ คนคนเมืองเราเป็นหุ่นยนต์เนาะ อ่า เรามีอ้ออันใหม่มาแล้ว มี warehouse มีเป็น lumber mill มี service shop service shop เหมือนเป็นโรงพยาบาลนะสำหรับไอหุ่นยนต์เนี่ย ก็เป็นเหมือนโรงพยาบาลเนาะ ก็วางไว้ตรงนี้ อ่าโอเค โรงไม้ ผมต้องเอาโรงไม้วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนะ หามุมอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ มุมนี้โคตรดี เอ้ย เดี๋ยว มันไม่ได้จำเป็นต้องขุด อ๋อ มันไม่ได้จำเป็นต้องขุดหมดนี่หว่า เออ ก็เอาถนนลากใส่ อ่ะ ลากถนนใหญ่มา ลากปรับ โอเค ตอนนี้ได้ lumber mill แล้วผมก็ต้องทำ เอ้ย ไม่ใช่ไอ้นี่ ไอ้เนี่ย ก็ lumber mill ทั้งคู่นี่หว่า Tab to rotate อ่า วางไว้ตรงนี้ อันนี้โรงตัดไม้ อันนี้โรงเลื่อย แล้วผม มันบอกว่าให้สร้าง warehouse เดี๋ยวนะ ฮะ แล้วลูกศรนี่คืออะไร ลูกศรคืออะไร อ่า อ๋อ มันคือ warehouse อ๋อ โอเค โอเค มันเป็น warehouse ก็ไว้เก็บของเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก อ่า เดี๋ยวนะ ไอ้พวกนี้ไม่มีลูกศรเนาะ อันนี้ก็เก็บของไว้เก็บไอ้พวกไอ้วัสดุพวกนี้ สองทับห้า fulfill worker นี้ แล้วก็ go worker population เหรอ อ่าฮะ อันเนี้ย อันนี้ของตกแต่ง โอเค แข่งตัดฟาร์ม น่าจะต้องทำ อ่า เราต้องมี population เนาะ ก็คือแบบประชากรเพิ่ม ก็สร้างมา อ่า อันนี้สร้างบ้านให้หมดเลย หมดละไม้ รอไม้นะ fulfill worker คืออะไรอะ ไอ้คือ fulfill worker ฟะ อ่า อ๋อ น่าจะให้เราไอเนี่ยทำแข่งตักฟาร์มเนาะ ก็ตอนนี้ก็รอมันผลิตไม้อะนะ อ่า ไม้ทำช้ามากเลยอะ ทำโคตรช้า โอเค population ได้ มันต้องการเจ็ดสิบคนเนาะ เพื่อสร้างแข่งตัดฟาร์ม ครบยังอะ ยังสินะ โอเคครับพี่ ไม่ได้อะ อ่า สงสัยผมต้องทำ lumber mill เพิ่มเนาะ ไม่พออะ อ๋อ เราต้องมีไม้ให้มันพอดีด้วย ก็ไว้ตรงนี้ก็ ก็พอนะ ไม่อยากทำลายต้นไม้เลย มองไม่เห็น ไม่ได้ มองไม่ได้ ขยับมาตรงนี้ได้ไหม มันทำลายต้นไม้อะ ไม่เป็นไรมั้ง อ่า โอเค แล้วก็ทำถนนมาดีด้วย อ่า อันนี้มันผลิตกี่วิอ่ะ สิบห้าวิได้หนึ่งแผ่นเนาะ อะไรเนี่ย สิบห้าวิ ฮะ สิบห้าวิได้หนึ่งไม้เหมือนกันเหรอ อ๋อ โอเค ก็ต้องปล่อยให้มันทำไปเรื่อยอะ นานอยู่เหมือนกัน ได้ยัง วางได้นี่ เออ มา population เพิ่ม นี่ตัวอะไรอะ ฮะ เอ้า อุ้ย เอ้า อุ้ย ได้ด้วยเหรอ เอ้า เห็นอะไรแปลกตาก็เลยกดเล่นเอาได้เฉย โอ้ย ดีจัง อยู่ดีๆก็ได้ไม้เพิ่ม ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ทำไอ้แคคตัสฟาร์มได้แล้วเนาะ ก็ อ่า ไว้ อ่า ไว้ข้างๆ ไว้เฮาส์กันนะ เอาไว้นี่ โอเค พอวางแคคตัสฟาร์มปุ๊บ มันต้องการไอ้แปลงเพาะปลูก แล้วแปลงเพาะปลูกอยู่ไหนอะ ไหนคือแปลงเพาะปลูก ไหน ไหนอะ เหรอ อ๋อ <laughs> โอเค อ่า ไว้นี่ เอาไว้นี่ วางได้สามอันเลยเหรอ แล้ววางห่วยแตกมากเลย อ่า ทำไอ้ มันบอกให้สร้างไอ้นี่เพิ่มอีกอันหนึ่งเพื่อเพิ่มความเร็วการสร้างไม้เนาะ วาง แล้วผมวางยังไงให้มันเหลือช่องวะเนี่ย อ่า ไม่เป็นไร ชิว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  อันนี้คือฟาร์มกระบองเพชร ซึ่งมันเอามาทำอะไร เอามาบดเหรอ บดเพื่ออะไรอ่ะ บดทำไมวะ อ่า ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าบดเพื่ออะไร ตอนนี้ quest ไม่มีอะไรเลยเนาะ มีแต่ให้เราแบบทำ population ให้สูงๆขึ้น ไอ้ fulfill worker need นี่คืออะไรอ่ะ เอ๋ ฮะ มันบอกให้ เอ่อ charcoal kiln เหรอ แล้ว charcoal kiln อยู่ไหนอ่ะ มันไม่มีนี่ เนี่ยมันไม่มีอ่ะ ไหนอ่ะ อ่า มันดูอะไรตรงไหนได้บ้าง อ๋อ ต้องการร้อยยี่สิบเนาะ ถึงจะปลดล็อกขั้นต่อไป ไว้ไหนได้อะ ที่มันก็ไม่ค่อยจะมีด้วย อ่ะ วางไม่ได้อีก ขอบคุณครับ วางไม่ได้ วางผังเมืองยังไงให้มันเบี้ยวอะนะ วางไม่ได้อะ เอาวางนี้แล้วกันนะ อืม อ่ะ วางไปก่อน ไอ้พวกนี้ยังถึงเนาะ มันถึงแค่นี้อะ แต่วางได้นะ เอาจริงๆ ทางนี้ยังไปได้อยู่ ตรงนี้วางได้ ร้อยยี่สิบแล้วเราได้ นี่เป็นชาโคคิน ก็ต้องเอาไม้มา อ่า มาเผาอ่ะ อ่า ทำ ทำชาโค ทำชาโค ไว้ตรง ตรงนี้ก็วางไม่ได้ อ่า วางนี่ก็ได้วะ อ่ะ โอเค อ่า ต่อไปที่เราสร้าง เทรดเหรอ เมื่อซ่อม train station ทำให้มัน มันจะทำให้ trade ได้เนาะ แล้วก็จะมีร้านค้าเหรอ เฮ้ย แพ้แล้ว
With the old girl up and running again, we'll be able to ferry in supplies much easier.
หูแทบแตก หาแล้วหา จะทำให้เราหา supply ได้ง่ายขึ้นเหรอ
Wait, what's that?
Well, looky here. Someone was hiding back there in the shadows.
ใครอยู่ในเงา น่ะ
Oh my, no.
อ๋อ trader
Not hiding. Sleeping. The train is running.
ไม่ซ่อน
Hello?
ไม่นอนเหรอ เอ๊ะ ไม่ซ่อน หรือกำลังนอน เออ กำลังนอนดิ เพราะ sleeping รถไฟกำลังวิ่ง สวัสดี
It's just an old rusty bot. I can have my enforcer throw him out.
เป็นหุ่น แบบหุ่นขึ้นสนิมเก่าๆ อ่า เราต้องโยนเขาออกไป
Yep.
อ่า อันนี้เป็น อ่า กาดเหรอ อะไรอะ ยับ ไม่ใช่ดีกว่า เขียนว่าอะไรน่ะ กาย อ๋อ อ๋อ ตัวคิว ตัวคิว
Ma'am, that ain't no way to treat a stranger. We're happy to meet you.
เออ
I don't want to be a stranger.
ฉันไม่อยาก จะเป็นคนแปลกหน้าฉันคือเทรดเดอร์
I am the trader. This is what I do. I think I can conduct all your trade.
ฉันคิดว่าฉันจะรับ
Train listens to me.
การเทรดของคุณได้ทั้งหมด อ่า รถไฟฟังคำสั่งฉันเหรอ ฮะ ทำไมรถไฟฟัง ฟังมันวะ
That sounds mighty helpful, partner. Welcome aboard.
อ่า เราได้ไอ้รัตตี้บอท มาเพิ่มเนาะ
I will join. The rumbling of the ground scares me. Why can't I remember?
Rumbling of the Ground เฮ้ เอ๊ะ Rumbling of the Ground Rumbling ผมไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนมีอะไรใต้พื้นอ่ะ ทำให้เขากลัว แต่จำไม่ได้นะ เจ้าตัวบอกว่าจำไม่ได้ อ่ายังแล้วก็ต้องทำ population ต่อฝั่งนี้ไม่ถึงวะ เอ๊ะหรือจริงๆผมควรเอามาวางไว้แถวๆนี้ charcoal มันได้อะไรอะ ทำไปเพื่ออะไรอะ อ่า อ๋อเป็น สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบอ่าจริงๆผมน่าเอามาวางตรงกลางเมืองมากเลย ไม่นึกว่าก็นึกว่ามันปกติเกมหลายเกมมันเวลาสร้างไอ้จำพวกแบบเผาอะของเผาของอะมัน มันจะชอบไม่ให้วางอะแบบไม่ให้วางใกล้ๆเมืองอะ นี่อะไรไม่มี อ่าผมมาวางกลางเมืองดีปะ ถ้าถ้าวางตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวค่อยวางอันแล้วกันนะ ตอนนี้เราต้อง เอ๊ะอะไรอะ ตอนนี้เหมือนไม้จะไม่พอเนาะ ไม้ ตัดเพิ่มกราฟ ตัดไม้เพิ่มครับ นี่ครับ โอเค อ่า General Store ไม่ถึงเนาะ เพราะผมว่าน่าจะต้องสร้างเมืองมาฝั่งนี้ดังนั้นต้องสร้าง General Store เพิ่มด้วย วางไปยาวๆเลยผังผังอะไรก็ไม่รู้มั่ว อ่า service ก็น่าจะไม่ถึงเหมือนกัน ไว้ไหนดี ไอ้ยอย่าพึ่งดิ อะไรบล็อกอะ อ่าฮะ ฮะ อ่า did not what ขาดอะไรอะ ทำไมอะ อ่า เหมือนว่ามันจะไม่ถึงอะนะ อ๋อเดี๋ยวฟาร์มเดียวก็ต้องมาสร้างฝั่งนี้เพิ่มด้วยนี่หว่า อ่ะเดี๋ยวผมมาอยากขยายมาฝั่งนี้แล้วกัน แต่ตอนนี้ขอวางเมืองก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนใจเย็นใจเย็นพี่ วางเยอะๆเลย แล้วก็เอา service มาวางนี่ อ่าแล้วก็ service shop วางตรง นี้ แคงตัสก็วางตรง นี้ อันอันนี้วางได้ปะให้วางได้อ่ะ ก็นี่ไงเราก็ fulfill แล้วอะ ไหนอะ ก็สร้างดิเพื่อนนี่ไง อ๋อไม้ไม่มีอ๋อเนี่ยโอเคโอเคมัน อ่า ทำตามที่มันต้องการแล้วเนาะก็ไม่ไม่ไม่ประท้วงอะ
In order to get the mine shaft up and running,
อ้าวเสร็จแล้ว นี่ไงไอ้นี่มาแล้ว
we'll need the engineers.
อ่า ในคำสั่งในการทำ Mineshaft เราต้องการวิศวกร เนาะ
But there are still many unknowns to overcome before we can reach the old technology below.
เนี่ยยังไงก็ไม่น่าไว้ใจอ่ะ เพราะเนี่ยมันดูแบบหิวกะหิวเทคโนโลยีใต้ดินมากเลยอ่ะมันเหมือนแบบต้องการให้เราลงไปขุดสุดๆเลยไม่น่าไว้ใจสุดๆไอเนี่ยอ่าบอกว่าคอเนาะมันเป็นแกนอ่าอ่าแต่มันมีสิ่งที่ไม่รู้มากมาย overcome before ก่อนที่เราจะไปหาโอนเทคโนโลยีข้างล่าง เนาะ
You mean there's stuff you don't know? Well, that's a surprise.
หมายถึงสิ่งที่นายไม่รู้หรอว้าวนั่นน่าตกใจมากเลย
Charming. It's unlikely that you may have any other questions that I do not possess the answer to.
ไม่รู้แปลยา
Well, if that's the case, Smarty Pants, I've been hearing this weird song since we came here.
ก กลาง อังกฤษครับ
Almost like a sad song. Do you know what that could be?
It confirms my suspicions. You can hear it.
So you hear it too?
เห
No, I do not hear it.
What is it then?
เสียงอะไรวะ
The city that used to exist here was entirely dependent on the technology that powered it. This technology all responded to the same control signal. The old signal. That is what you're hearing.
เหมือนว่าใต้เมืองเราจะมันมีเสียงอะไรสักอย่างเนาะซึ่งบอทอะตัวหมายถึงชาวเมืองเราอะจะได้ยินเสียงเนาะแต่คออะมันจะไม่ได้ยินแต่มันเหมือนสัมผัสได้ว่ามีสัญญาณเก่าๆอยู่ใต้ดินเราเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะเฮ้ย item ทูเอ้ยนี่ไงเราได้ engineer มาละทำไงอะอ่ามันให้อัปเกรดบ้านเนาะซึ่งเราไม่มีใช่เราไม่มี charcoal ไม่พออ่าตรงนี้ charcoal คิน charcoal มันไม่พอวางตรงนี้เพิ่มอีกอันหนึ่งอ่ะวางไม่ได้วะเอาไม้หมด charcoal ตอนนี้มันอยู่เท่าไหร่ตรงนี้ไม่มีเนาะนี่ก็ไม่ฟังฟาร์มเพิ่มโอ้ยอ่ะสามอันอ่ะวางดีเหรอหมดแล้วเออตอนนี้ตัดไม้เรื่อยๆเลยโกดังเต็มเหรอฮะเอ๊ะเอ๊ะเต็มเต็มหรือไม่เต็มเอ๊ะขึ้นรูปอย่างนี้คืออะไรอ่ะอ่า product product ไม้ไอ้บอร์ดได้แปดอ่าไม้นี้หาได้สิบสองเหรอเหมือนจะไม่ค่อยพอฮะสิบสองแปดสี่ครบพอดีไม้จะไม่มีเลยจะหมดเกลี้ยงเลยอ่ะอ่าตอนนี้ทุกอย่างเต็มแล้วเนาะเราก็จะวางไอ้เจ้านี้ได้อัปเกรดไปบ้านวิศวกร เราต้องการสามอัน ที่หว่า
The city is getting cramped. We must expand. Get it done.
อ่า cramp cramp นี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าแปลอะไรอึดอัดเหรอ เราต้องการขยายอะทำให้มันเสร็จ
We'll need more space for factories. And more importantly, homes.
เราต้องการพื้นที่สำหรับ การโรงงานอะอ่าแล้วให้ความสำคัญอย่างมาก
There used to be so many homes here. Now there is just sand.
เราต้องการ ไฟล์เนาะ
Wonder where it all went.
Oh, spare us your incomprehensible blathering rust bucket. Invasa, round up.
Yep.
โอเค อัปเกรดเพิ่ม อ่า ผมเอาตรงนี้กัน โอเค population ไม่ ไม่ใช่ population มันต้องการไอ้นี่เพิ่ม เราต้องการ saloon เพิ่ม saloon ไม้ไม่มี อ่า ตรงเนี้ยน่าจะต้องวางตรงเนี้ย saloon ก็ตรงเนี้ยน่าจะเป็นหมู่บ้าน engineer หมดเลยนะแถวๆเนี้ย เราก็ต้องการไอ้ moonshine ด้วยเนาะ moonshine คือ อ๋อ คล้ายๆเราอะมั้ง เฮ้ย รถไฟมาแล้ว ไหน มีอะไรขายบ้างครับ อะไรอะไอ้เนี่ยไม่น่าอะไอ้นี่คืออะไรเนี่ย Shovel and Shield ฮะ Guard Equipment อันนี้เป็นเกี่ยวกับ Product Speed อันนี้คูณยี่สิบทอง ฮะ What เอาจริงตอนนี้ผมไม่ค่อยอยากได้อะไรวะ มันไม่มีอะ I can item can be used to boost building ไอเนี่ยคืออะไร อันเนี้ยอันเนี้ยผมรู้ อันเนี้ยผมรู้อยู่ เพราะว่ามันจะทำให้ product speed เพิ่มแต่คูณยี่สิบคูณอ่ะยี่สิบคูณโกแต่คืออะไร ไม่เอาแล้วกัน อ่าทำอีกอันหนึ่งไม่ได้ บอร์ดไม่มี ขอบคุณมากเลย ไม้หมด อ้าว saloon เสร็จแล้วนี่หว่า อ่า ต่อไปผมต้องการทำไฟล์เนาะ ตรงไหนขุดได้มั่งอ่า เราต้องขุดแถวๆที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็น่าจะต้องทำไมมันเป็นสีแดงอะ เดี๋ยว อ๋อ สีแดงน่าจะหมายถึงไอ้นี่ซะมากกว่า ต้องวางสัก ต้องไปข้างหลังหน่อยอะ ตรงนี้แล้วกัน นะ แล้วก็สร้างไอ้เจ้านี่ ยังร้อยอยู่ปะ โอเค ยังร้อยอยู่ มันต้องการพื้นที่เนาะ เพื่อการขุดไฟล์ที่มีประสิทธิภาพ ไม่ connect กับ warehouse ดังนั้นเราต้องสร้าง warehouse ใหม่เพิ่ม อ่ะ สร้างตรงเนี้ย โอเค ก็ได้ warehouse แล้วก็วางไอ้นี้ด้วย อันนี้เป็นเหมือนที่เป่าแก้วอ่ะ ไม่มีอะไร อัปเกรดได้ อัพไปเลย สามอันครบครับ อ่า the workforce for engineer yeah เราจะได้ engineer เนาะ แต่ไอ้ worker จะหาย ก็ ก็ปกติแหละมั้ง ตอนนี้ไฟเหลือ เหลือไม้เนาะ สร้างไอ้เนี่ยสิบอันโคตรเยอะ หายนั่นได้ปะ ไอ้ มันเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนอะไรที่ปลิวอยู่ในทะเลทรายอ่ะ อะไรอ่ะ เอ้ย เอ้า เอ้า ข้างหลังปลดล็อกตอนไหนวะ หันหน้าไปทางนู้นตลอดเลย เราซ่อมได้เนาะ ไม้ไม่มี ใช่ครับ ไม้ไม่มี อ่า เราต้องเชื่อมถนนด้วยเนาะ โอ้ อ่า เชื่อมมาครับ อ่า ก็ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กับ Subscribe กันด้วย ก็ไว้ติดตามกันใหม่ part หน้านะครับผม ก็ part หน้าเราก็จะมาลงเหมืองเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย